สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องไม้สวยงามคุณแหม่มที่น่ารักทุกท่านนะคะ คลิปนี้เรามาพบกันกับแคคตัสกระบองเพชรนะคะ เป็นคลิปแคคตัส ล้วนๆเลยนะคะ สำหรับลูกค้าแคคตัสนะคะ ก็ส่วนมากก็จะเป็นยิมโนนะคะ เน้นเป็นยิมโนเพราะว่าเอาเอาเอายิมโนที่มันดอกที่มันแตกต่างกันไปนะคะเอามาเอามาให้ชม เพราะว่าจะให้ดูว่ายิมโนอ่ะมันจะมีดอกประมาณสีประมาณไหนให้ชมบ้างนะคะ อันที่เป็นหมุนๆอยู่ตอนนี้ก็คือยิมโนด่างนะคะ ยิมโนด่าง อันนี้เป็นสีแดงนะคะ โทนสีแดง อันนี้จะเป็นสีเหลืองนะคะ หัวหัวเอ่อข้างข้างขวากล้องอันนี้เป็นสีเหลือง แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นยิมโนมาเบิลนะคะ อ่าสีแดงอันนี้ มีความเป็นสีแดงแล้วก็สีเขียวเข้มขี้ม้านะคะ เป็นสีเขียวขี้ม้าเข้มๆนะคะ เอ่อด่างด่างข้างๆด่างด่างร่องด่างข้างๆภูนะคะเขาเรียกว่าด่างร่องด่างลงร่อง แต่ทีนี้ เขาไม่ได้ด่างลงร่องทุกภูนะคะ คือด่างไม่สมมาตรนะคะ เห็นไหมคะภูนี้จะไม่มีไม่มีสีเขียวนะคะภูนี้ก็ไม่มีสีเขียวหลุดไปนะคะ ก็ถือว่าด่างหลุดไป ก็ด่างร่องนอกนั้นก็ด่างร่องทุกภูเลยด่างทุกภูด่างแบบแซมๆแต่ทีนี้ก็ มีอยู่สองภูที่ที่สีเขียวไม่เข้านะคะ เขียวไม่เข้า ไม้ในกระถางสี่นิ้วค่ะ ไม้ในกระถางสี่นิ้วนะคะ ก็หัวก็เกือบเต็มกระถางสี่นิ้วอยู่นะคะ สีสดมากนะคะ สีลูกกวาดสดมากสดใสจริงๆสำหรับยิมโนยิมโนสีแดงเขียวต้นนี้นะคะ กระถางสี่นิ้วเปิดที่สองร้อยบาทค่ะ สองร้อยบาทค่ะสำหรับแคคตัสกระบองเพชรเรายังไม่ได้รวมส่งนะคะ เอฟ ซี ขาค่าส่งเริ่มต้นที่ห้าสิบบาทนะคะ เริ่มต้นที่ห้าสิบบาทแล้วก็บวกไปเรื่อยๆบวกไปจนถึงหนึ่งร้อยบาทไม่เกินหนึ่งร้อยบาทต่อหนึ่งกล่องนะคะต่อหนึ่งกล่องในการจัดส่งกล่องหนึ่งนะคะ ต้นนี้ก็ สองร้อยบาทค่ะยิมโนสีนะคะเป็นไม้แดงเขียวนะคะแดงเขียวต่อไปค่ะมาเป็นแดงเหลืองนะคะแดงเหลืองบ้างนะคะ ยิมโนสีนะคะสีแดงเหลืองนะคะต้นนี้เป็นต้นแม่นะคะด่างสวยด่างลงร่องทุกภูเลยนะคะเห็นไหมคะ ด่างแบบนี้ลงร่องลงร่องนะคะด่างสันทุกเออไม่ใช่ด่างสันด่างลงร่องทุกภูเลยสวยงามนะคะถือว่าด่างสมมาตรด่างสวยเลยสำหรับต้นนี้นะคะต้นแม่แล้วก็จะมีลูกติดมาหนึ่งลูกติดมาหนึ่งหน่อนะคะก็ไม้ในกระถางสามนิ้วแต่หัวแน่นมากเกินเกินกระถางสามนิ้วแล้วล่ะค่ะไปเปลี่ยนเป็นสี่นิ้วสี่นิ้วห้านิ้วได้เลยสำหรับยิมโนเหลืองต้นนี้นะคะ อ่าอันนี้เราเปิดที่ราคา เท่าไหร่ หนึ่งร้อยบาทค่ะหนึ่งร้อยบาทค่ะสวยมากนะคะสวยมากเห็นไหมคะ สวยจริงๆค่ะสำหรับยิมโนต้นนี้นะคะได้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 สีแดงได้สีเหลือง ไปคู่กันก็ดีเหมือนกันนะคะสีแดงต้นนี้แดงต้นนี้แล้วก็สีเหลืองต้นนี้นะคะคู่กันนะ สวยนะคะจัดคู่ไปเลยสำหรับยิมโนวันนี้เราเอามานำเสนอให้ เอฟ ซี นะคะ ต่อไปนะคะสีเหลืองสีเหลืองผ่านไปแล้วนะคะ ต่อไปเป็นยิมโนมาเบิลนะคะมาเบิล มาเบิลน่ะจะเป็นยิมโนที่เป็นเอ่อ ลายหินอ่อนนะคะลายหินอ่อน จะออกเป็นสีเขียวสีหินอ่อนนะคะสีหินอ่อนลายหินอ่อนนะคะสำหรับยิมโนมาเบิลนะคะ ต้นนี้สามนิ้วเต็มๆล้นๆเลยไปเปลี่ยนกระถางได้เลยนะคะ ก็ร่องรอยส่วนข้างบนไม่มีตำหนินะคะข้างบนไม่มีตำหนิรอบนอกล่างๆก็จะมีตำหนิร่องรอยหนามตำบ้างอะไรบ้างนิดๆหน่อยๆค่ะ มีหนามตำตรงนี้นะคะประมาณอย่างนี้ค่ะไม่มีปัญหาต่อการเจริญเติบโตนะคะ เอ่อสีสีสวยนะคะสีเขียวๆด่างหินอ่อน ต้นนี้ไม้ในกระถางสามนิ้วนะคะเปิดที่ราคาสองร้อยบาทค่ะ สองร้อยบาทค่ะสวยงามมากนะคะสวยงามจริงๆเลยนะคะสำหรับยิมโนมาเบิลต้นนี้นะคะ ผ่านไปสามต้นแล้วนะคะต้นที่สามแล้วนะคะต่อไป ต้นที่สี่นะคะต้นที่สี่ ต้นที่สี่นี่ดอกบานกำลังบานสวยมากๆเลยนะคะนี่ค่ะ ต้นที่สี่ ต้นที่สี่จะเป็นแบบ เขียวต้นนี้เป็นไม้หลายสีอยู่นะคะชมพูเหลืองเขียวออกส้มๆด้วยนะคะแล้วก็มีด่างสันด่างสันมาแต่ว่ามันไม่ได้ด่างทุกสันแล้วก็ด่างลงร่องสวยแบบนี้เลยนะคะเป็นไม้ที่เขาเก็บกันสำหรับแบบนี้แต่ว่าไม่ลงร่องทุกร่องอย่างว่านะคะอันนี้ร่องนี้ขาดไป อันนี้ขาดไปขาดไปสองภูนะคะขาดไปสองภูที่ไม่มีด่างเข้านะคะด่างไม่เข้านอกนั้นด่างเข้า สวยมากแล้วก็มีด่างสันมาด้วยเขาเรียกว่าด่างสัน บนสันของเขาอ่ะคือบนหัวของเขาอ่ะจะมีด่างลงมาลงมาแบบเนี้ยค่ะ สวยเลยนะคะต้นนี้ถ้าเกิดว่าด่างด่างอีกสองภูร่องอีกสองร่องนี้ด่างเข้านะราคาจะไปไกลกระโดดกว่านี้แต่อันนี้จะเป็นเอ่อถือว่าด่างไม่ครบค่ะด่างไม่ครบก็ ก็เอ่อไม่ใช่ไม้ที่แบบเล่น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 สะสมอะไรมากมายแต่ว่าเป็นไม้สวยงามที่เก็บได้นะคะราคาก็ย่อมเยานะคะต้นนี้เปิดที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทมาดูดอกของเขาค่ะ ดูดอกของเขาโอ้ my god ดอกสวยมากค่ะ เอฟ ซี ค่ะดอกสวยจริงๆค่ะ เห็นไหมคะ คุณแม่แม่ชอบนะคะ คุณแม่แม่ชอบดอกแบบนี้ ดอกบาน ดอกบานเต็มที่เลยสะพรั่งมากๆเลยนะคะสำหรับยิมโนต้นนี้นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทไม้ในกระถางสามนิ้วล้นๆเลยนะคะ ล้นๆเลย โอ้สงสัยจะต้องเอาเอาเอาอันนี้ขึ้นขึ้นคลิป โอเคนะคะ ต่อกันเลย เดี๋ยวจะต้องเอาเอ่อดอกนี่แหละขึ้นปก ขึ้นปกคลิปนี้นะคะ สวยมากนะคะ สวยมากหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ ต้นต่อไปค่ะ ต้นต่อไป มีของเล่นแบบหมุนๆ ทุ่นแรงไปเยอะเลย <laughs> ของเล่นแบบนี้นะคะ โอเคมากเลย ต่อไปนะคะ เป็นอันนี้บ้างนะคะ เป็นอันนี้บ้าง อืม ต้นนี้ชูแมนนะคะ แมมชูแมน แมมชูแมนนะคะ ชูแมนต้นนี้ภูสวยนะคะ ภูสวย ภูใหญ่ๆ ภูใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ ดอก ดอกสีเข้มมากนะคะ สีเข้มสดใสมากเลยนะคะสำหรับชูแมนต้นนี้ ก็ราคาเบาๆนะคะ อยู่ที่ห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ ไม้ในกระถางสี่นิ้ว คือเปลี่ยนกระถางเป็นกระถางใหญ่ให้แล้วนะคะ กระถางสี่นิ้วห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ สวยมากนะคะ แมมชูแมนนะคะ ชูแมนห้าสิบบาทเด้อ เอฟ ซี ขา ต้นต่อไปนะคะ ต้นต่อไปเลย ต่อไปจะเป็นยิมโนคริสนะคะ ยิมโนคริสบ้าง ว้าวนะคะ อู้ดอกดอกเยอะมากเลย ดอกสุดๆจริงๆค่ะต้นนี้ ตุ่มดอกนะคะ ตุ่มดอกไม่ใช่ดอกเยอะ เห็นดอกของน้องไหมคะ ดอกเป็นดอกสีชมพูแบบนี้นะคะ ดอกสีชมพู ขาวๆบนหัวนี่ทั้งหมดคือตุ่มดอกทั้งนั้นเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ตุ่มดอกประมาณยี่สิบกว่าดอกอะนี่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 ตุ่มดอกทั้งหมดเลยนี่ ตุ่มดอกทั้งนั้นเลยนะคะ อู้สุดยอดมากนะคะ ดูดอกของเขา คลาสสิกมาก หวานมาก หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ อันนี้บานวันแรกค่ะ บานวันแรกยังไม่ได้ยังไม่ได้แบบบานเต็มที่เลยเท่าเท่าไหร่นะคะ วันที่สองวันที่สามน้องจะบานได้เต็มที่สุดๆ แต่ว่าให้ให้ดูว่ามันเป็นกลีบดอกแบบชมพูแบบนี้ค่ะ กลีบดอกสวยชมพูแบบนี้ สวยหวานมากนะคะ ต้นนี้ยิมโนคริสต้นนี้ตุ่มดอกเยอะมาก อายุอาญะเต็มไปหมดเลยยี่สิบกว่าตุ่มดอกเด้อชมกันยาวๆไปเลยเป็นเดือนสองเดือนเลยสำหรับต้นนี้นะคะ ชมกันยาวๆดอกยาวๆเป็นเดือนสองเดือนไปเลย เพราะว่าตุ่มดอกสุดจริงๆนะคะต้นนี้เปิดที่ราคาสองร้อยบาทค่ะ สองร้อยบาทเท่านั้น ไม้ในกระถางสี่นิ้วค่ะ ไม้ในกระถางสี่นิ้วสองร้อยบาทเท่านั้นค่ะ สวยมากนะคะ สวยมากๆเลย ต่อไปนะคะต่อไป ยิมโนต้นต่อไปนะคะ มาดูยิมโนคริสอีกต้นหนึ่งโอ้มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากคริสต้นนี้ สวย สวยสุดๆจริงๆเลยนะคะ สวยมากๆนะคะต้นนี้เป็นคริสที่แบบโค้งคริสที่โค้งโค้งแบบ เห็นไหมคะไม้ในกระถางสี่นิ้วนะคะสี่นิ้วแต่ล้นสี่นิ้วมากไปเปลี่ยนเป็นหกนิ้วได้เลย แล้วคริสโค้งสวยอันนี้คือตุ่มดอกนะคะนี่ตุ่มดอกที่หนึ่งนะคะตุ่มดอกที่สองแล้วก็ดอกน้องเป็นเป็นสีนี้ค่ะ ต่างกันกับคริสตัวตะกี้คริสตัวตะกี้ดอกสีชมพูแบบนี้อันนี้จะเป็นแบบสีครีมนะคะเป็นสีครีมขีดขีดครีมครีมชมพูอ่อนกว่านะคะชมพูอ่อนกว่าอันนี้เป็นชมพูหวานมากนะคะหวานมากๆนะคะแต่อันนี้เป็นชมพูอ่อนแต่ว่าต้นใหญ่กว่าเยอะมากๆเลยนะคะสี่นิ้วแบบล้นจนถึงห้านิ้วหกนิ้วเลยนะคะสำหรับหัวคริสต้นนี้นะคะ สองร้อยห้าสิบบาท สองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะสำหรับหัวคริสต้นนี้ เธอสวยจริงๆเลยนะคะสวยมากๆเลยนะคะสำหรับต้นนี้นะคะ ยิมโนคริสนะคะสองร้อยห้าสิบบาทค่ะต่อไปนะคะต่อไปคริสอีกต้นหนึ่ง แต่ต้นนี้จะเป็นคริสแบบหัวกลมคริสแบบกลม และดอกดอกของเขาจะมีจะเป็นสีเขียว ดอกเขียวแบบนี้ ดอกเขียวแบบนี้เลยนะคะ น่ารักที่สุดเลยนะคะน่ารักมากๆเลยอันนี้ดอกชมพู นี้ดอกชมพูดอกสามสีนะคะสำหรับยิมโนคริส เป็นไม้เมล็ดนะคะดอกสามสีแบบนี้นะคะอันนี้คือชมพูนะคะชมพู เทียบกันให้เห็นไปเลยนะคะอันนี้คือชมพูนะคะอันนี้คือครีม ชมพูครีมครีมนะคะขีดขีดครีมอันนี้คือเขียวนะคะ สีเขียวอ่อน สวยอองตองเลยนะคะสวยมากๆเลยแต่ว่าเป็นหัวคริสที่แบบกลมๆนะคะอันนี้คริสแบบว่าหัวหัวหัวมากกว่ากลมแต่ว่ายังไม่ยังไม่แบบโค้งมากอันนี้แต่ว่าต้นนี้เป็นคริสที่โค้งนะคะอันนี้เป็นคริสที่กลมแล้วก็กระถางหกนิ้วค่ะ กระถางหกนิ้วสวยมากๆหัวนี้อยู่ที่สามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาทหกนิ้วต้นนี้อยู่ที่สามร้อยบาทโอ้ขอโทษค่ะแปะผิดไปหน่อยหนึ่งนะคะ สามร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ต้นนี้สามร้อยต้นนี้สองร้อย สองร้อยต้นนี้สองร้อยห้าสิบแล้วก็ต้นนี้สามร้อยค่ะ และดอกคนละสีจัดไปทั้งสามเลยนะคะจัดไปทั้งสามเลยเข้าไปบ้านไหนก็ไปบ้านบ้านเดียวทั้งสามเลยเห็นความแตกต่างเลยนะคะดอกชมพู ดอกครีมเอ่อดอกชมพูครีมครีมดอกเขียวแล้วก็ดอกบานแบบสุดๆแบบนี้เห็นไหมคะ โอ้ สุดยอดของความของยิมโนนะคะสุดยอดมากๆเลยนะคะสวยมากๆนะคะ ได้สามเอ่อสามต้นนี้ผ่านไปแล้วนะคะต่อไปนะคะต่อไปเลย ต่อไปขออนุญาตนะคะ เป็นต้นอื่นนะคะเป็นต้นอื่น ต้นต่อไปนะคะต้นต่อไป อันนี้ขึ้นแล้วอย่างน่าจะยังไม่ขึ้นเนาะแม่แม่ค้าก็งงงวยกับตัวเองเหมือนกันวางไปวางวางแบบว่า วางไปทั่วทิศทั่วแดน อันนี้น่าจะยังไม่ขึ้นค่ะ เอฟ ซี ขานะคะต้นนี้จะเป็นยิมโน ยิมโนหัวสี เอ่อสี สีส้ม สีส้มสีชมพูหวานหวานแบบนี้นะคะชมพูหวานหวานแบบนี้แล้วก็เป็นเอ่อเขียวนะคะ ฝั่งที่มันเป็นฝั่งที่มันเป็นสีลูกออกมาก็จะเป็นสีอย่างเดียวเลยนะคะ ส่วนมากแล้วฝั่งที่เป็นด่างลูกออกมาก็จะด่างแต่ว่าถ้าฝั่งสีล้วนแบบนี้ลูกออกมาก็เป็นสีแบบนี้แล้วก็เขียวแบบนี้นะคะ ดอกดอกประมาณนี้ค่ะ ดอกสีขาวขอบขอบดอกก็จะเป็นชมพูนะคะประมาณนี้นะคะต้นนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นค่ะ เอฟ ซี ขา สวยงามที่สุดเลยนะคะสวยงามมากๆเลยหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ ต้นต่อไปนะคะต้นต่อไป ต้นต่อไปเป็นโลโฟนะคะ โลโฟเป็นไม้ที่ไม่มีไม่มีเอ่อหนามนะคะเป็นไม้ที่ไม่มีหนามต้นนี้กระถางสี่นิ้วค่ะกระถางสี่นิ้วหัวกลมสวยมากๆนะคะหัวกลมสวยต้นนี้ แข็งแรงสมบูรณ์ติดดอกนะคะดอกบานไปแล้วแต่ว่าดอกก็บานแค่วันเดียวต้นนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยบาทค่ะ หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะคะหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นอ้าวต้นต่อไปของโลโฟเลยนะคะต้นต่อไปหกสิบบาทค่ะ หกสิบบาทค่ะสำหรับโลโฟอันนี้กระถาง สองจุดห้า นิ้วนะคะ สองจุดห้า นิ้วเล็กลงมา เล็กลงมาเล็กเล็กกว่ากระถางเอ่อ สี่นิ้วต้นนี้นะคะต้นนี้สี่นิ้วใหญ่กว่าคือหนึ่งร้อยบาทแล้วต้นนี้หกสิบบาทค่ะถ้าใครจะเอาคู่เอาคู่นี้คู่นี้ไปก็คิดหนึ่งร้อยห้าสิบบาทก็แล้วกันนะคะลดไปให้สิบบาทนะคะอันนี้หกสิบบาทถ้าเอาต้นเดียวเดียวๆก็หกสิบบาทค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะต่อไป ต่อไปขอเป็นแมมฮุยนะคะแมมฮุย แมมฮุยนะคะ น้ำเป็นแบบนี้นะคะ น้ำสวยๆเลยนะคะเป็นแบบนี้ค่ะ เก๋มากเลยนะคะสำหรับแมมฮุยค่ะ แมมฮุยต้นนี้ความสูงความสูงก็ก็สูงอยู่นะคะประมาณ ประมาณกี่เซนเนาะ ไม้บรรทัดก็ไม่ได้เอามาวัดให้ ความสูงประมาณ ประมาณ สิบ สิบเซนนะคะสิบเซนกว่าๆนะคะกระถางสามนิ้วค่ะ ต้นนี้แมมฮุยอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทค่ะ ดอกจะเป็นแบบรอบๆหัวนะคะรอบๆหัวสำหรับแมมฮุยหนามเก๋มากสวยมากเลยนะคะแมมฮุยต้นต่อไปนะคะต้นต่อไปขอเป็น ขอเป็น แคนดิด้าบ้างนะคะแคนดิด้านะคะ อืม อันนี้กระถางนี้เราไม่ได้ให้ไปนะคะเพราะว่ากระถางของเขาเป็นสีดำเพียงแต่ว่ากระถางมันเล็กแล้วหัวน้องมันใหญ่หัวน้องใหญ่วางไม่ได้ค่ะล้มก็เลยเอากระถางนี้มามามาใส่ให้นะคะเป็นกระถางดำนะคะจัดส่งไปเป็นกระถางดำอย่าเข้าใจผิดนะคะเดี๋ยวจะหาว่าแม่ค้าเปลี่ยนต้นเปลี่ยนกระถางให้นะคะบอกในคลิปนี้แล้วนะคะต้นนี้แปดสิบบาทเท่านั้นสำหรับแมมฮุยค่ะ เออสำหรับแคนดิด้าสำหรับแคนดิด้าขออนุญาต ผิดนิดหน่อยนะคะแคนดิด้านะคะเอ่อเป็นหนามสีสีชมสีแดงนะคะหนามแดงนะคะต้นนี้แปดสิบบาทหัวกลมกลมมนมนสวยๆไปเปลี่ยนกระถางเอานะคะ เอฟ ซี ขา ต้นนี้ไปเปลี่ยนกระถางเอาเองนะคะแปดสิบบาทเท่านั้นสำหรับแคนดิด้านะคะ ต้นต่อไป ต้นต่อไปเหลืออีก สามต้นนะคะต้นนี้เป็นช้าง ช้างดอกชมพูนะคะ ช้างดอกชมพู เห็นไหมคะหัวสวยสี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 เอ่อสีเข้มเข้ม เขียวเข้มเข้มเพราะว่าช้างที่เอ่อสุขภาพดีสมบูรณ์น่ะผิวจะสวยประมาณนี้แบบนี้นะคะหนามก็โอเค เอ่อหนามต้นนี้จะเป็น ประมาณอายุประมาณสองปี เข้าสองปีได้อยู่นะคะยังไม่สองปีเต็มนะคะ แต่ว่าโตเร็วโตไวไปเปลี่ยนกระถางก็จะโตเร็วอยู่นะคะสำหรับน้องช้างนะคะดอกชมพูจะออกดอกตรงกลางเป็นสีชมพูดอกใหญ่นะคะ ช้างจะออกดอกปีละครั้งนะคะแต่ก่อนก่อนก่อนที่จะมีดอกเขาก็จะเป็นแบบว่าเป็นดอทเป็นดอทฟูฟูตรงกลางหัวนะคะถ้าดอทมาก็แสดงว่าน้องก็เตรียมที่จะมีดอกนะคะต้นนี้อยู่ที่หกสิบบาทค่ะ หกสิบบาทเท่านั้นนะคะสำหรับน้องช้างดอกชมพูนะคะต้นต่อไป แม่มขนแมวขนแมว น่ารักจังนะคะขนแมวนะคะ ขนแมวต้นนี้ดอกสีชมพูเข้มๆ ชมพูเข้มแบบนี้เลยนะคะโอ้นกมันร้องจริงๆหนวกหูนะคะหนวกหูมากๆเลยสำหรับนกของเล่นใหม่ของคุณชายเขา ทำทุกอย่างมีทุกอย่างนะคะต้นไม้นกนะคะต้นไม้ก็มีหลายชนิดให้เลือกสรรนะคะ <laughs> เป็นสวนสัตว์ เป็นสวนสัตว์ย่อมๆไปแล้วณบัดนี้จะเริ่มเป็นสวนสัตว์แล้วนะคะอันนี้ขนแมวนะคะขนแมวอยู่ที่เจ็ดสิบบาทไปเปลี่ยนเป็นฟอร์มกอแล้วนะคะเปลี่ยนกระถางใหญ่ได้ได้ไอหัวตรงนี้ก็จะใหญ่ขึ้นแล้วจะเป็นฟอร์มกอสวยๆเลยนะคะ ขนแมวต้นนี้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทค่ะ ต้นต่อไปเลย จะหมดแล้วอีกสองกระถางต้นต่อไปต้นนี้เขาเรียกว่า กระบองทองฟอร์มกอนะคะ กระบองทองฟอร์มกอ ฟอร์มกอสวยมากกระถางสี่นิ้วนะคะ หลายหน่อมากเลยนะคะต้นนี้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทค่ะกระบองทองฟอร์มกอนะคะสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ สวยจริงๆเลยค่ะ เอฟ ซี ขาสวยสุดๆเลยนะคะ สวยงามมากสวยงามมากๆอ้าวต้นต่อไปนะคะต้นสุดท้ายของวันนี้นะคะต้นสุดท้ายของวันนี้ ต้นนี้จะเป็นโนโตนะคะ ผิวสี ผิวสีฟ้านะคะสีฟ้าสวยๆนะคะ หัวเป็นสีฟ้าก็ใหญ่ขึ้นโตขึ้นสีก็ไม่เปลี่ยนนะคะความเป็นสีฟ้านี้ก็จะยังอยู่ตลอดไปนะคะแล้วก็สีสวย สีสวยมากๆนะคะต้นนี้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทค่ะยังไม่รวมส่งนะคะโนโตต้นนี้นะคะ สองร้อยห้าสิบบาทยังไม่รวมส่ง <laughs> มีมีผู้บ่าวมาแอบดูนะ <laughs> อัดคลิปเงียบๆอยู่ยังมาแอบดูนะคะโนโตต้นนี้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะสองร้อยห้าสิบบาทยังไม่รวมส่ง นะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้วันนี้นะคะก็หมดเวลา ครบทุกต้นขึ้นทุกต้นแล้วนะคะฝากไว้ด้วยสำหรับยิมโนนะคะยิมโนคริสนะคะดอกดอกดอกสวยดอกหลากหลายมากเลยนะคะ แล้วก็ราคายังไม่ได้รวมส่งนะคะ ค่าจัดส่งเริ่มต้น ห้าสิบ บาท แล้วก็บวกเพิ่มไปอีกหนึ่งเป็น หนึ่งร้อย บาทต่อการส่งในครั้งหนึ่งนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่ค้าด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบพระคุณทุกการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ